สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ดั้มดินฟินเว่อร์ครับผม วันนี้เราอยู่กับทีมงานเดิมครับ <laughs> เข้าไม่ถึงฮะหน้างาน ดูสภาพในบ่อครับ ย้อนแสงหน่อยนะครับพี่น้อง ไม่สว่างเลย มันมืดครับวันนี้ไม่มีแดดเลย เมื่อกี้อัดไม่ทันครับ เจ้าล็อกตัวแรงให้เปิดหัวไป โน่น แสดงว่าไปไม่ถึงหน้างานครับแสดงว่าเอาดินแห้งไปทำทางปูทางออกครับ อยู่กับทีมงานเดิมครับ เสียศักดิ์ ถึงไหมถึงไหมถึงดิครับเพราะมันขึ้นแห้งแล้วมันต้องถึง <laughs> วันนี้จะเป็นยังไงมันจะเป็นยังไงวันนี้ ดูวิธีการแก้ปัญหาของน้องคนขับนะครับว่า จะเอารถเข้าถึงแมคโครยังไง ไม่ไหวครับเสี่ยแชมป์บอกว่าไม่ไหวไม่ไหวเดี๋ยวเฟืองท้ายกระจาย เดี๋ยวดอกเดิกจะบินหมดมามามาเดี๋ยวช่วยดึงเขาว่าอย่างนั้น โอ้ยทำไมมันมืดไปหมดเลยเนี่ย ผมถ่ายย้อนหรือไง ดึงมาครับดึงมา เราอยู่กันที่เดิมครับ กับทีมงานเสียศักดิ์ วัยรุ่นทำกิน เขาตักกันทุกวันครับผมทีมงานนี้ ตักกันทุกวัน ไอ้แชมป์ ก็เดินมาดึงไปหน่อยดิ เบาลูกพี่เบา อ๋อ มันเป็นยางดอกสร้อยครับมันไม่มีบ้างให้ก่อนะ มันยังไม่ถึงนี่เหรอ อ่ะช่วยเหลือหน่อยโอเคพอมีน้ำหนักแล้วอาจจะพอไปไหวครับ เดี๋ยวเราไปถามโชเฟอร์กันว่าคันนี้ วางเครื่องอะไร วันนี้เครื่องอะไร
BD ครับ
6BD โบป่ะ slow ไหม slow เพิ่งไปใส่มาแจ๋ว5เกียร์หรือ6เกียร์5เกียร์ สู้ๆ <laughs> วันนี้กัน แจ๋วครับแจ๋ว ไอ้กล้องผมก็งึกงักงักกันนี่ เดี๋ยวเรามาดูกันครับใกล้จะเต็มแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าน้องเขาจะขึ้นไหวไหม ยังไม่ได้ถามชื่อนะครับว่าน้องคนนี้เขาชื่ออะไรแต่ว่าเคย ร่วมงานกันมา หลายวันแล้วฮะพอดี ลูกชายผมนั้นเขามาวิ่งด้วยกันครับ วันนี้ก็มีรถมา 4-5 คันเองครับผม ยังไม่เต็มทีมงานดูสภาพทางดิฮะ <laughs> ใครออกได้เนี่ยโคตรหล่อเลย <laughs> ไม่มีแดดเลยพี่น้อง ออกตัวมาแล้วครับผม เต็มเสียง ไหวไหมครับไหวไหม ไหวไหม ยอดครับผมสุดยอด เรียบร้อย นี่แหละนะรถมันไม่มีโบมันก็จะอย่างนี้แหละเนาะ ตามกันไปครับตามกันไปเดินตามกันไป โอ้โหควันตั้งไปดิ ไปแล้วครับผมห้ามเบาคันเร่ง <laughs> ใครขวางตาย <laughs> โอ้ยสุดยอดครับผม สุดยอด สวยงาม พ้นไปแล้วหนึ่งแต่ทีนี้ไม่รู้ว่าจะขึ้นข้างบนได้หรือเปล่านี่ก็เป็นรถของเสียเติ้ลนะครับ เสียเติ้ล ตระกูลตอดินด่วนครับแห่ง อำเภอมหาราช รถเป็นรถน้องมันเป็นยาง8สักคันเดียวนะครับที่ว่ามาวิ่งร่วมนอกนั้นเป็นยาง9หมดเลย นะครับ โอ้ยทางนู้นทางนู้นทางนู้น แม่เมื่อกี้อัดไม่ทันครับตัวแรงคันนี้ โอ้โห ปั่นเข้าไป คันนี้มีหม้อก๋วยเตี๋ยวด้วยฮะเดี๋ยวเราลองไปสัมภาษณ์กันดูว่า เครื่องเขาเป็นเครื่องอะไรกัน ถึงครับถึงครับนี่ คันนี้แรงหน่อยครับถึง EH 700หรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปถามลูกพี่กัน ลูกพี่ เครื่องอะไรครับ EH 700ป่ะ
โอ7 ปี
7D เหรอโอ้ย195ฮะ 7C อ๋อไม่โบ เจ้า SO 7C ครับโอ้โห มันแรงจริงๆครับผ่า เดี๋ยวดูขาขึ้นอีกทีครับผม ความฝันประคำน้อย <laughs> เข้าท่าเว้ยติ๊กเกอร์ <laughs> นี่มันหม้อก๋วยเตี๋ยวร้านใครหายไหมครับเนี่ยมันมาอยู่ <laughs> ความกว้างนี่เท่ากระทะล้อเลยมั้งเนี่ย นี่มันขอบ20เนี่ยพี่น้องดูครับเท่ากันไหม โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆครับผมคันนี้ HO7C ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เดี๋ยวดูกันอีกทีครับผมว่ายาง สภาพพอได้เจอดินลื่นๆเปียกๆงี้มันจะไปกันไหวไหม ดินมันสวยจริงๆครับผม ดินนี่มันเป็นดินอิฐเลยนะเนี่ย มันมืดจังเลย โอเค โชเฟอร์ ไม่ต้อง ตามไปครับตามไปตามไป ตามไป สาดเต็มที่ <laughs> สุดยอด สุดยอด เอาโอเคครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอพักไว้ก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามา เจอกัน2คันพี่น้องนี่นะครับตัวแรงเดี๋ยวเราจะทำคลิป โปรดติดตามคลิปต่อไปแล้วกันครับผมสวัสดีครับ